กรวดน้ำนะคะ ต่อกัน วาง
ไปทางโน้นไปทางโน้นให้พี่นุชอะไร
ใครใครแซวใครแซว
กรวดน้ำรับพรนะคะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง
สัพพะพุท